มาเจอกันนี่บุคลากรระดับที่ทำ เขาเรียกว่าอะไรอะพัฒนาให้กับประเทศไทยจะได้เจริญก้าวหน้าต่อไปก็คือเกี่ยวกับการแพทย์ตอนนี้เราต้องการอย่างยิ่งเลยคนกลุ่มนี้ติดต่อไม่ค่อยได้เขามีภารกิจสำคัญที่ต้องดูแลประเทศนะครับช่วยกันพวกเพื่อนพี่น้องนะครับแต่ทีเนี้ยวันนี้ยังสละเวลามานิดหน่อยให้เราได้ดูแลบ้างนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ก็ ดีใจค่ะดีใจที่หาเซลล์ที่แบบ
ครับ
มีเขาเรียกว่าอะไรตอบโจทย์เราได้ก็คือแบบในที่สุดก็ได้รถสักทีอย่างเงี้ยค่ะ
ดีครับผม โอ้โห อย่างนี้ครับผมถามถึงความไว้วางใจนิดนึงครับอันนี้เราเจอกันในเพจนะพี่นะ
ใช่ครับ
ครับผมเจอกันในเพจทำ
ก็เจอกันในเพจ
ครับ
ก็ทักเซลล์ไปแล้วเขาก็ให้ข้อมูลดีมากเลยตอบคำถามได้แบบกระจ่างเลยครับ
ครับผม โอเค ดีครับผมคืออย่างนี้ครับผมจะบอกว่าบางทีเรามาจากต่างครอบครัวกันนะครับผมต่างอาชีพกันความน่าเชื่อถือในเพจก็คือพูดง่ายๆว่าสำคัญนะพี่นะสำคัญนะ
ใช่สำคัญ
ครับผมแล้วก็ครับ
เขาเรียกว่า first impression นะคะ
ถูกต้องถูกต้อง first impression
ใช่
เราดูแลดีถึงขนาดที่ว่าแค่เลื่อนฟีดมา stop finger นิ้วจะหยุดทันทีแล้วก็กดดูไปข้างใน <laughs> ขออนุญาตนะ ช่วยดูรถหน่อยสวยจริงๆสวยหรือเปล่าครับแบบนี้ถูกใจไหมครับ
ถูกใจมากครับถูกใจมาก
โอ้โห นี่
สีก็สวยล้อก็สวย
สวยใช่ครับ
สวยทุกอย่างเลยฮะ
สวยทุกอย่างโอ้โหดีใจผมดีใจนะครับผมโอ้ยช่วยแพนดูหน่อยรถอะไรเนี่ยโอ้โหสวยจริงๆรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะตัวนี้ครับผมอันติดรุ่นใหม่ล่าสุดเปลี่ยนลุคเปลี่ยน performance เปลี่ยนศักยภาพของรถไปเลยตัวนี้ใช้ไปกี่วันนะครับพี่ใช้ไป หลายปี
คิดว่าต้องอีกประมาณ7 ปี
โอ้โหนี่ดูที่ ให้โอกาสเราได้ดูแลถึง7 ปีเราดีใจ เป็น7 เท่าเลยนะขอบคุณนะครับผม ขอบคุณครับเฮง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 ครับแฟนๆดูโอ้มากันหลายคนหลายท่านเลยนะโอ้โหดูดู โอ้โหดูดิโอ้โหขอบคุณ เอ้ย